สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Honda CR-V ค่ะ รถสวยประวัติศูนย์อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะเป็น Honda CR-V 2.4 EL ค่ะ 4 Wheel Drive นะคะ คันนี้ได้รถปี 2016 ค่ะ สีดำสภาพสวยนะคะ รถประวัติศูนย์อีกหนึ่งคันนะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 270,000นะคะ สีดำมาสภาพโครงสร้างรถสวยเดิมๆค่ะ รถเข้าศูนย์ตลอดนะคะสำหรับคันนี้ ขับ 4 4 Wheel นะคะ มาพร้อมล้อแม็ก นะคะ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยค่ะ มาพร้อมไฟหน้าตัว Daytime ให้เรียบร้อยค่ะ โฉมปี 2016 นะคะสำหรับคันนี้สีดำ ได้รถเจ้าของเดียวด้วยนะคะ รายละเอียดมาสภาพสวยพร้อมใช้นะคะ โครงสร้างมาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่ตามหาอยู่นะคะ สนใจรีบทักติดต่อสอบถามหาปุ้ยได้เลยค่ะ 064146 ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 062-343-1582 นะคะ แอร์เย็นๆฉ่ำๆเลยนะคะ มาพร้อมกับจอเดิมโรงงานนะคะสำหรับ Honda CR-V คันนี้ค่ะ แอร์แยกนะคะสำหรับคันนี้ แอร์แยกสองข้างเลยซ้ายขวานะคะ 4 wheel เกียร์ออโต้ค่ะพวงมาลัย multi นะคะ ไมล์ 270,000นะคะ คันนี้ไมล์ประวัติศูนย์เลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถสวย การันตีให้อีกหนึ่งคันนะคะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในจะเป็นสี two-tone นะคะ สีดำตัดกับสีเบจ สวยละเอียดเดิมๆอีกหนึ่งคันค่ะ สามารถออกรถดาวน์ 0% ได้เลยนะคะสำหรับ Honda CR-V คันนี้ค่ะ แอร์ตอนในห้องผู้โดยสารนะคะ ตอนหลังก็ มีแอร์ตอนหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นรุ่น 5 ที่นั่งนะคะ เป็นรุ่น 5 ที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้ สวยโครงสร้างรถเดิมนะคะ คันนี้รถสวยมาเดิมๆตั้งแต่แรกเข้าเลยนะคะ ได้สภาพสวยงามมากๆอีกหนึ่งคันนะคะล้อแม็กได้สี two-tone นะคะ ดิสเบรก4ล้อค่ะสำหรับรุ่นนี้ 2.4 EL 4 Wheel Drive ปี 2016 ค่ะ สีดำนะคะ คิ้วกันสาดจะไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะติดคิ้วกันสาดให้ใหม่เลยนะคะ มาพร้อมกับนะคะ ขอบโครเมียมด้านล่าง สีบอลด้านล่างนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัวไฟเบอร์ธรรมดานะคะสำหรับตัวกันชนล่างนะคะ ฝาท้ายเป็นแมนนวลปกติค่ะ นะคะ ปี 2016 นะคะ ให้ดูเลยนะคะ สภาพแบบเดิมๆน็อตไม่มีขยับเลยนะสำหรับคันนี้ เป็นรุ่น 5 ที่นั่งนะคะ เป็นรุ่น 5 ที่นั่งนะคะ พับเบาะเก็บได้เลยนะคะ พับเบาะเก็บเรียบกับพื้นได้เลยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมชุดยางอะไหล่ เครื่องมือแม่แรงให้ครบเลยนะคะ รับประกันได้เลยค่ะว่าคันนี้ได้รถสวยไปใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ รถประวัติศูนย์เข้าศูนย์ตามระยะเลยนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าสวยการันตีให้อีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่ตามหา Honda CR-V มาพร้อมกล้องหลังให้เรียบร้อยนะคะสำหรับ CRV คันนี้ค่ะ นี่รอบคันนะคะ เครื่องยนต์ได้สภาพเดิมๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการออกรถดาวน์ 0%นะคะ รีบทักสอบถามหาปุ้ยได้เลยนะคะ 062-343-1582 ค่ะ คันนี้สามารถออกรถดาวน์ 0%ได้เลยนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 84 งวดนะคะ ค่างวดจะตกอยู่ที่ประมาณ 7-8,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถดาวน์ 0%ไปได้เลย ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะคะ ลูกค้าซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนได้เลยค่ะ รับประกันได้เลยค่ะ ได้รถสวยคัดเกรดการันตีคุณภาพอีกหนึ่งคัน สนใจติดต่อหาปุ้ยค่ะ 062-343-1582 ค่ะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตรถคันไหนนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ